อันนี้นะครับ ปั๊มน้ำที่ผมใช้ก็คือยี่ห้อ TOMITSU นะครับ เป็นขนาด พี เอส หนึ่งแปดศูนย์ แอล นะครับ รุ่นนี้ผมเลือกแบบมีฝาครอบมานะครับ ส่วน ล่าสุดนี่รู้สึกว่าตัวฝาครอบจะจะไม่มีแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นี่ ใช้มาหนึ่งปีกว่าครับ เสียงเบามาก เมื่อก่อนใช้ยี่ห้อ H ยี่ห้อ H ตัว หกเจ็ดพัน ครับ แล้วก็ ปั๊มชอบไม่ตัด ทีเนี้ยผมก็เลยมาเลือกใช้ตัวนี้ ตัวนี้ผมซื้อมาไม่รวมค่าติดตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบ บาท ติดค่าติดตั้งด้วยพวกมีพวกท่อสายท่อกับค่าแรงช่าง รวมเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ย ตัวเครื่องด้วย สามพันแปดร้อย ค่าติดตั้งแพงพอๆกับตัวเครื่องเลย แนะนำนะครับตัวนี้